พี่ปัดทราบไหมคะว่าผัวพี่ไปกับใคร
แกออกไปเลยนะ ผัวฉันไม่ได้ไปไหนทั้งนั้น
ผัวพี่ไปกับยายทานตะวัน
แกโกหก แกสร้างเรื่องให้ฉันหัวเสีย ฉันไม่หลงกลแก
นาเคยบอกพี่ปัดแล้วไงคะเพื่อนปานเป็นน้องชายของคุณอัดคู่รักของยายทานตะวันนาย่อมรู้ข่าวสารทุกเรื่องและข่าวที่กองแล้วคือเขาทั้งสองไปด้วยกัน เออจะนัดกันไว้ก็ไม่ใช่ต้องบอกว่าคุณธนาตามยายทานตะวันไปสิคงเป็นพิษรักแรงหึงนะคะพี่ปัดคุณธนาหึงนายอัดประจวบยายทานตะวันเหมาะเมียหนีกลับเรือนก็เลยตัดสินใจหนีตามกันไปอยู่เสพสมที่อเมริกาดินแดนที่ชื่อว่าอิสระเสรี
ไม่จริง คุณธนาเขาไม่มีวันทำอย่างนั้น เขารักฉัน เขารักฉัน แกมันตัวบ่างริษยาอาฆาตแค้น ฉันไม่หลงกลโง่ของแก
งั้นพี่ก็แหกตาดูสิว่าผัวพี่ไปไหน ผัวพี่ทำไมปล่อยให้พี่ถูกกักขังอยู่ในห้อง ตอบฉันมาสิตอบฉันมา
คุณปู่ขวางไว้แล้ว เขาจะเข้ามาได้ยังไง
แล้วทำไมตอนรักพิศวาสถึงโดดข้ามรั้วข้ามน้ำข้ามเขาที่สำนักชีได้ไก่แค่เรือนติดกันยังไม่มีปัญญาเอาตัวกลับไปหมายความว่ายังไง พี่เลิกแกล้งโง่ซะเถอะเขาไม่เหลือใจให้พี่แล้วเขาถึงหนีตามกันไปอยู่กับชู้รักของเขาไงอ่ะอีทานตะวันอ่ะ
แกออกไป ออกไปได้แล้ว
ฉันไปแน่ฉันต้องไปยืนโบกมืออำลาอวยชัยให้ผัวพี่ให้ไปครองรักครองสุขกับยายทานตะวันชั่วฟ้าดินสลาย
มึงออกไป กูเกลียดมึง อีปวีนา